เรากลับมาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies Fusion กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ผมรู้วิธีฟิวชั่นของซุปเปอร์ข้าวโพดแล้วนะครับ ข้าวโพดพริกป่น นะ วิธีการผสมคือเอาข้าวโพดยักษ์มาและเอาพริกใส่ไฟปุ๊บ แล้วเราต้องผสมของ พริกกับ Cherry Bomb มาผสมกัน แล้วก็เอาไปผสมกับปืนใหญ่พริกนะครับทุกคนโอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเริ่มเกมกันนะครับผมจะผสมอยู่สองตัวนะเจ้าตัวนี้เลยครับทุกคนกระหล่ำแห่งแสงอาทิตย์ ซึ่งเจ้าตัวซุปเปอร์ข้าวโพดเนี่ยน้องคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาบอกผมแล้ว แล้วก็ผมได้ไปดูคลิปคนต่างชาติมาเมื่อกี้นี่เลยวิธีการผสมนะครับพอดีผมไม่ค่อยเข้าใจด้วยว่ามันต้องผสมยังไงคือเอาง่ายๆคือแบบ ยังยังยังไม่ get ไงคือยังไม่ get ว่าเออมันต้องผสมยังไงพอไปดูคนอื่นเขาเล่นปุ๊บอ่ะตอนนี้เริ่มรู้แล้วผสมไงกันผมจะผสมผมจะผสมสองตัวนี้กับในโหมดอิสระนะครับโอเคครั้งนี้ก็มีตัวล่างเออเขาเรียกว่าฟัมบี้ซูเปอร์หลายๆตัวนะฮะ วีลแชร์ก็มีกล่องดนตรีก็มี นะมีหลากหลายมาหุ่นยนต์ก็ยังมีทุกคน กับข้าวโพดยักษ์โอเค เตรียมประมาณอย่างละหนึ่งเฟส <laughs> ผมวางเป็นเรียงแถวแนวยาวแล้วนะครับทุกคนมา จึงกลายเป็นร่างอีกร่างหนึ่งเป็นร่างของครัมแล้วก็ทำการปล่อย กระหล่ำแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ ดู damage โอ้โห damage แรงอยู่ครับ หลังจากนั้นเอามาผสมกับกระหล่ำดาวเรือง เรียบร้อยกลายเป็นฟุปเปอร์แห่งทานตะวันมา ทำกันต่อไปเรื่อยแล้วก็ ผสมกันอีก ตามจริงผสมสามตัวก็พอแล้ว มากลายเป็นฟุปเปอร์ทอนัท ลากออฟฟิเดียน อ่ะแล้วก็อีกอย่างนะครับต้องขอไปทุกคนด้วยที่ผมลงคลิปช้าไปมากๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับผมได้อัดคลิปอีกเกมหนึ่งมาแล้วแต่ว่าผมดันลบไปนะเลยวันนี้กับเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะ โอเคพี่ปลดได้แล้วจัดไปนี่ มาโอ้โหทุกคนถือว่า damage น้องแรงสุดๆเลยครับทุกคน ยิงไฟกระหน่ำตุ้มตุ้มโอ้โหอย่างดีอย่างดี เราก็ยิงไฟกระหน่ำไม่ยั้งเลยครับ เอาพริกป่นมาแล้วก็ระเบิดจุ๊บนี่ อ๋อรูปร่างเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อผมเริ่มเข้าใจแล้วเดี๋ยวก่อนไปไหนไปไหนอืมมันไปแล้วครับมันไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรลองเล่นสักหนึ่งตัวดู ปึ๊บยิงไปปุ๊บ แล้วก็ตุ้ม เนี่ยลองยิงหน่อยสิ damage ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันดูไม่แรงจังเลยฮะ แปลกๆฮะ ตูม มันมันทำ damage แรงหรือเปล่าฮะ ผมรู้สึกมันมันทำ damage ไม่ค่อยแรงเลยอะ เนี่ย พอเราเริ่มยิงแล้วไหนเราลองยิงใกล้ๆตัวนี้สิ ยิงตัวเดียวกัน ปุ๊บ มีก็กลายเป็นพีคเหมือนกัน ยิงต่อไป ยิงให้กระหน่ำนี่ โอ้โห ตาย ตายหมดเกลี้ยง โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปปรับใหม่ก่อน พอดีผมเลือกต้น ผมเลือกพวกฟัมบี้โหมาเยอะไง เลยแบบฟู่ไม่ไหว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันค้างด้วยไง เพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนนะครับ ผมจะไม่เอาพวกร่างใหญ่ร่างยักษ์โมโหลานนะครับ ผมมันจะทำให้โทรศัพท์มันแหลกนะครับ ผมจะเอาแบบตัวธรรมดาธรรมดาไปก่อนเนี่ยอะตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้อะไรก็ได้เนี่ยอะ เอาแบบธรรมดาไปก่อน มีจะไหนบ้างไหมที่มันแบบโกงเกินอะโกงเกินก็พวกตัวยักษ์เลยอะเอาดับแรกคือตัวยักษ์แล้วก็ตัว ตัวกระโดด นะครับโบลีกระโดด แล้วก็เจ้าพวกคุ้มเกราะด้วย เอาคุ้มเกราะน้อยๆอย่าเอาคุ้มเกราะใหญ่อันนี้ออกอันนี้ออก แล้วก็นี่ออกครับ แล้วก็อัญเชิญธง ธงประมาณสักสามธงได้ไหมมันไม่ให้ฝามันให้มันให้สิบธงเลยทุกคน มันไม่ให้แบบสามหรือสี่ทั้งนั้นนะมันให้สิบไปเลยอะ โอเคคราวนี้ เล่นง่ายแล้วนะ เดี๋ยวดูฟรีโอเค ง่ายหน่อย <laughs> ง่ายหน่อย ง่ายหน่อย นะครับ ต่อไปตัวที่เราผสมจะเป็นของ ข้าวโพดหลุมดำ เอาน้องเห็ดเล็ก ข้าวโพดฝอง แล้วก็เอา แม่เหล็กกับดวงอาทิตย์ฝอง ก็หลังจากนั้น วางน้องแม่เหล็กแล้วก็ดวงอาทิตย์ให้มันมี drop ของหลุมดำมานะครับ มาแล้วครับ แล้วก็หลังจากนั้น เอาข้าวโพดแม่เหล็กผสมและหลุมดำเรียบร้อย และเอาข้าวโพดไปให้กับน้องเห็ดตัวข้างหลัง และผสมเลยจื้อคนนี้ก็ได้แล้ว <laughs> ฮ่า อยากรู้โหขนาดไหนก็รับชมดูได้เลย นี่ยิงไปเลย คราวนี้จะเป็นยิงมันเล็กยิงมันเล็กๆเพื่อให้มันพวกซอมบี้ตัวเล็กแล้วก็จากนั้นลิงหลุมระเบิดแล้วก็ทำการระเบิดเลย เอาโอ้โหระเบิด มาเป็น creeper โอ้โห ระเบิดใหญ่มากไอ้น้อง โอเคได้หลุมดำแล้วจึ๊บสามตัว แล้วก็ฟรีตัวชื่อบา โอเคทอนออฟฟีเดนพร้อม หลังจากนั้นก็รอหลุมดำต่อไป หลุมดำมาส่งแล้วครับโอเค thank you นี่เขาเนี่ยเราได้ร่างที่โหดที่สุดมาแล้วแต่ว่า เราจะเอาตัวอะไรจากกลางบนดีพวกบอลลูนเนี่ยอ๋อจากการได้ทุกคน สามารถทำ damage แฝงบอลลูนได้แต่ต้องรอหลุมดำมันขยายแล้วก็ระเบิดก่อนนะ ตูม เฮ้ยมันมันแรงยิ่งกว่าเห็ดระเบิดของเราอีกนะเนี่ยผมนึกว่าเห็ดระเบิดเราอ่ะมันจะแบบ damage ที่มันแบบ แรงที่สุดแล้วแต่ว่ามีตัวอื่นอ่ะแรงมากกว่านี้อีกครับ ผมได้แล้วนี่วางทีละสองตัว ตุ้ม <laughs> มา ไม่ว่าซอมบี้มันจะมุดดินหรือว่าลอยฟ้ามาก็จัดการหมดเกลี้ยงครับทุกคน ถือว่าคุ้มจัด เห็นไหมโคตรดี เห็ดราชินีแล้วก็กลายเป็นเห็ดระเบิดนี่ อัญเชิญซอมบี้ ยิง Cherry Bomb ไปเลย ฉันจ่ายร้อยห้าสิบเพื่อเรียกเห็ดน้ำแข็งออกมาและทำการแช่แข็งไฟซอมบี้ และหลังจากนั้นพวกเราซอมบี้ Cherry Bomb ก็ทำการยิงไปทีละตัวทีละตัว สเต็ปสวย นี่แรงไหมล่ะ ปลุกระดมพล เอ้ยเลือดเท่าไหร่อ่ะซอมบี้กินก็เอ้าตัวข้างหลังกินไปแล้ว โอ้ my god ตัวข้างหลังมันกินอยู่ครับทุกคนซอมบี้ขุดเหมือง โอเคตายไปแล้ว อืมเป็นร่างซูเปอร์หนึ่งตัวอ๋อ เราเราเราลองวางวอลนัทได้ไหม วอลนัทอะ เฮ้ยวางได้ทุกคนนี่ไง วางวอลนัทได้ แล้วมันทำอะไรได้อะ ขอไปวางตรงกลางก่อนแล้วกันนะ เผื่อมีประโยชน์เฮ้ย ซอมบี้หายไปทุกคน แล้วก็เลือดของมันน่ะมีตั้ง หนึ่งหมื่นหกพันทุกคน เฮ้ยพอซอมบี้กินปุ๊บหายไปปั๊บเลย แสดงว่ามันโดนดูดไปหลุมดำมาดิ เนี่ยมันหายไปหมดเลย <laughs> เอาเรื่องนี้ว่า โอเคเหมือนว่าเรายังไม่ได้ผสมอีกสองตัวนะเป็นตัวจิ๋วกับตัวล่มแล้วก็ไอตัวนี้ด้วยมั้งเรายังไม่ได้ผสมเลยนะผมก็ผสมไม่เป็นด้วย นะครับก็พอได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเวลาเราผสมอ่ะผสมเป็นพวกเห็ดเมายิงได้ไงมันดูแล้วมันไม่คุ้ม มีน้องคอมเมนต์เขาคอมเมนต์มาว่าเวอร์ชั่นของ Plants vs Zombies Fusion อะไรนะ สามจุดศูนย์ เนาะ สามจุดศูนย์ ได้มีการอัปเดตมาใหม่แล้วแต่กำลังแก้บั๊กอยู่ นะผมก็พยายามติดตามข่าวไปเรื่อยๆของ Plants vs Zombies Fusion ก็ติดตามข่าวใน TikTok เลยนะเลยรู้ข้อมูลมานะครับ โอเคงั้นผมก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับของ Plants vs Zombies Fusion นะฮะผมก็ต้องรอให้มันมี เวอร์ชันมาใหม่ลงโทรศัพท์ก่อนนะครับหากมันลงแล้วผมจะมาให้ทุกคนดูกันนะครับโอเคหากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับตอนนี้ผมขอตัวไปพักก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย หากน้องๆชอบอย่าลืมกด subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ